เอามื้อนี้มาสัมภาษณ์อ่าหน้าไอ้กัวบ้านสองห้องแต่หน้าอยู่บ้านหยัง
บ้านสองห้อง
หน้ากับบ้านสองห้องบ่
แม่น
อ่าหน้าบ้านสองห้องนะครับ ใส่ปุ๋ยแอมเวย์เฮาเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าให้ฟังว่าเพิ่นลงทุนไปเท่าใดได้จังใดนะครับอ่ะเว้าเบิ่งหน้าจักไร
เอ่อหน้าเจ็ดไร่
เจ็ดไร่
เอ่อใส่ปุ๋ยรอบแรกปุ๋ยห้องพื้นใส่ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยยูเรียบ่ได้ผสมแอมเวย์
บ่ได้ผสม
เป็นเงิน
เป็นเงินพันหกร้อยบาท
พันหกร้อยบาท ปุ๋ยจักสอบก็
ใส่ สองสอบ
สองสอบอ่า
รอบสองนี่ ก็ใส่ไปอีกสองสอบคือรอบเร่งเร่งต้น
หนึ่งต้นยูเรียคือกัน
ยูเรีย
บ่ได้ผสมแอมเวย์
บ่ได้ผสมอีก
ตอนนั้นเป็นหยังคือบ่ผสม
ตอนนั้นมันเบิด เบิดปุ๋ย
เหมือนปุ๋ย
เบิดเบิดแอบซ่า <laughs> เลยบ่ได้สม
อ่า
อ่าก็เบิดเงินไปอยู่พันหกร้อยบาท
อ่า เป็นสามพันแปดแล้วเนาะค่าปุ๋ย
รอบสามนี่ รอบสามนี่ซอยพาดกับ แอบซ่ามาพอดี
อืม
เลยสมปุ๋ยใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยกากระต่าย ปุ๋ยเคมีนะปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า
อ่า ครับ
เบิดไปสามกระสอบ
สามกระสอบ
อ่า
แต่ว่าใส่ปุ๋ยแอมเวย์
บ้านก็มาใส่ปุ๋ยเอ็มวีนำ
ใส่หยังนะครับ
สิมาใส่ อ่าแอปซ่า
แอบซ่า
ซอยพาด
กับซอยผาดเนาะ
โบลอน
บนร่อน อันนี้มาสีดที่หลัง
เอ่อมาสีที่หลังนี่
อ่า
เอ็น พี เค
เอ จี
อ่า
เมดเมดครับปุ๋ยแอมเวย์จักบาท
เบิดค่าปุ๋ยเอ็มวีไป สี่พันเก้าร้อย บาท
สี่พันผู้ใหญ่เขากล่องนะครับผู้ใหญ่
ตอนผลผลิตนี่ก็
อ่า
เป็นสิ่งที่น่าประทับใจอยู่
เออปีกายได้เท่าใดปีกายแปลงนี่
ปีกายแปลงนี่หน้าเจ็ดไร่นี่ได้เขาเฉลี่ยอยู่สองตัน
สองตัน
สองตันแปด
สองพันแปด
อ่าปีห้าสิบสี่
อ่าปีนี้ล่ะ
พอปีห้าสิบห้า ในเฉลี่ยตอนนี้คือบ่ทันแน่นอน คาดว่าสิอยู่สี่ตันกว่านี่แหละสี่ตันสาม
สี่ตันคือเว้าขันต่ำไว้เด้
ตันต่ำไว้อยู่
อืม ลงทุนปุ๋ยแอมเวย์ ตืมมาสี่พันเก้าแม่นว่าปีนี้
ลงทุนไปสี่พันเก้าตื้มมาอีก
เออ ตืมมาอีกแต่ได้กำไรเท่าไหร่
ได้กำไรอยู่คิดเฉลี่ยหาค่าใช้จ่ายยังอยู่กำไรอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาท
โอ้ย
โอ้สุดยอด
ดีวะ
สุดยอด
เออ
ปีหน้าที่เต็มตัวกว่านี้
เออปีหน้าสิลดปุ๋ยเคมีลงแม่นบ่
ปีหน้าสิลดปุ๋ยเคมีช่วงกลางเอ้ยช่วงช่วงปลาย
เออ ครับ
สีสีด เอ่อปุ๋ยเอ็มวีใส่
โอ้เอาสุดยอด อ่ะ
ผลผลิต
ผลผลิต อ่าเอาเบิ่งเบิ่ง
อ่าผลผลิตนี่ อ่าเม็ดนี่ ตรงดีบ่มีเม็ดลีบนะครับ
อ่า
อ่าเม็ดนี่ ถือว่าการันตีได้เลย เม็ดตรง เม็ดใหญ่ดี อ่าน้ำหนักดีนะ
อืม อ่าสุดยอด
อืมอยู่ทางบ้านเขาว่ามันได้หลายเขาว่าเริ่มสิเป็นปอบแล้วเขาว่า
เออเขาเขาบ่มาเว้านำแล้วแม่นบ่
อืมเขาบอกนะมันบ่แม่นมันบ่แม่นเขาลงทุนนี่คือการลงทุน
เออ เออ
ลงทุนเพื่อเอาผลกำไรอ่า
เอ่อธุรกิจเพิ่นแล้วได้เนาะ
ผู้ใหญ่สนุสรุปหยังนะครับ ที่เกี่ยวกับว่าไอ้อาเซียนหรือว่าที่เวียดนามเขาสิแซงเราอะครับ
โอ้เกี่ยวเกี่ยวกับตัวนี้นะครับเนาะอยากอยากให้พี่น้องเราหันมาใส่ใจ
ครับ
กับกับการทำการเกษตร
ครับ
นะครับ ก็เรื่องการใช้ปุ๋ยหรือว่าการพัฒนานะครับ เพราะว่าเราเป็นอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ก็ต้องอ่ามาปรับเปลี่ยนวิธีเอ่อเฮ็ดเก่าๆก็มาเปลี่ยนแบบรูปแบบใหม่แหน่
อืม
<laughs> นะครับ เพื่อจะให้ทันอ่าเพื่อนบ้านเราครับ บ่ว่าตั้งแต่ฆ่าหญ้าหรือว่าคุมหญ้าหยังแล้วแต่นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวใดเราสิประหยัดหรือว่าสิให้มันมีประสิทธิภาพในการปราบหญ้าหรือว่าบ่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ
ประหยัด อืม
อืม
อยากให้มาศึกษาเบิ่งนะครับ
ครับ
บ่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ของ Amway นี่ครับผมว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยปีนี้ฟันธงได้เลยครับ ได้ผลแท้แน่นอน
เออ โอเค
นะครับอยากให้พี่น้องเราอ่าหันมาใช้ตัวนี้ลองเบิ่งนะครับ
ครับ
จังเห็นแล้วเนี่ยของของพี่โกครับ
อ่าอ่า
ปีนี้นี่ครับที่มายืนเบิ่งนี่
เออ
ครับผลผลิตครับผลผลิตครับ
อืม สนใจ ถามได้
ครับครับครับอ่า
อา
<laughs>
โอเคครับโอเค
อ่าโอเคครับ
อ่าโอเค